เอ้ยเชฟยันออกมาไลฟ์สดโอ้ยเชฟยันขับรถตึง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 เชฟยันคุณอย่ามาเล่าข่าวผมนะผมไม่ชอบคุณนั่นวันนั้นนะครับในโลกโซเชียลเดี๋ยวก็ดีกับลุงพลสักพักนึงเอ้าเอ้ยลุงพลผมขอเคียงข้างลุงพลตลอดไปนะอะไรของคุณเนี่ยผมงงก็เป็นนะ หลายคนนะครับ คอมเมนต์มานะครับท่านผู้ชมนะครับทักมาในไลน์บ้าง Messenger บ้างนะครับเนาะว่าเอ๊ะทำไมเชฟยันเขาด่ากันทำไมไม่ไปด่ากับเขาเชฟยันเปลี่ยนแนวเปลี่ยนลุคเปลี่ยนเวอร์ชั่นไปหมดแล้วหรือว่าจังสั้นนะครับเนาะขอตอบในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะเชฟยันยังเป็นเชฟยันคนเดิมนะครับเนาะแล้วก็ขอติดตามนะครับข่าวบ้านลุงพลหรือว่าข่าวอื่นๆทั่วไปนะครับผมจะลงทุกอย่างนะครับไม่จำเป็นต้องลงข่าวลุงพลตลอดไปนะครับมีข่าวก็จะลงนะครับเนาะถ้าไม่มีข่าวผมก็จะถ่ายชีวิตชาวบ้านบ้างถ่ายพ่อถ่ายแม่ถ่ายพี่ถ่ายน้องประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ขอยืนยันนอนยันนะครับ ผม จะยืนเคียงข้างลุงพลป้าแต๋น ไปตลอดนะครับอันนี้ก็คือ สัจธรรมของผมนะครับความจริงใจนะครับผมอยู่มาเนี่ยครับผมติดตามมาเนี่ยผมไม่ทิ้งแน่นอนนะครับวันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์นะครับเจาะลึกนะครับเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับเกี่ยวกับ ที่ลุงพลนะครับ จะมีนัดสืบพยานอีกนัดหนึ่งนะครับวันที่9สิงหาคมที่จะถึงนี่ครับเดือนหน้านี่แหละเนาะก็อยากจะรู้นะครับว่าช่องไหนไปบ้างช่องไหนไม่ไปบ้างนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับการทำช่อง YouTube นะครับผมก็มองทั้งสองมุมนะครับท่านผู้ชมผมมองว่าเอ๊ะช่องนี้นะครับทะเลาะกันจริงนะครับบางช่องก็แกล้งทะเลาะกันนะครับบางช่องก็ท้ากันไปท้ากันมาเอ้ยกูอยู่นู่นกูอยู่จังหวัดนี้มึงมาหากูดิไอ้สัส อย่างนี้นะครับบางช่องก็ พอเขาไปจริงๆก็วิ่งนะครับก็กลัวนะครับบางช่องก็นะครับแกล้งทำเพื่อให้ เรียกว่าแฟนคลับนะครับได้เข้าใจว่าตัวเองเก่งตัวเองอันนี้เอ้ยเข้ามาดูมาเรื่องมันเก่งจริงๆนะครับบางทีก็ไม่จริงอย่างที่พูดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ขอบอกนะครับว่าหากว่าท่านใดนะครับที่ชมอยู่นี้เอาข่าวผมแชร์ออกไปได้นะครับ ผมขอยืนหนึ่งอยู่เคียงข้างชัยพลตลอดไปนะครับเนาะแล้วก็ไม่ขอเปลี่ยนข้างนะครับไม่เปลี่ยนข้างเป็นเด็ดขาดนะครับมองหน้าดูหน้าผมไว้นะครับถ้าผมเปลี่ยนข้างนะครับเรียกผมหมาได้เลยท่านผู้ชมเรียกผมหมาได้เลยอย่าไปเรียกบักยันเลยเรียกบักหมายันไปได้เลยนะครับผมขอบอกตรงนี้นะครับถึงเขาจะเป็นอะไรก็ตามแต่เขาเป็นลูกชาวไร่ชาวนาคนหนึ่งแล้วก็ผมขอดูแล้วก็เคียงข้างเขานะครับถึงจะไม่ได้เคียงข้างใกล้ๆไม่ได้เป็นเบอร์1เบอร์2ขอเป็นเบอร์11ก็แล้วกันนะครับเนาะอยู่ไกลๆห่วงแบบห่างๆเข้าใจไหมครับแล้วก็ขอทำข่าวลุงพลตลอดไปจนกว่าลุงพลจะบอกว่าเอ้ยเชฟยันออกมาไลฟ์สดโอ้ยเชฟยันขับรถตึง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 เชฟยันคุณอย่ามาเล่าข่าวผมนะผมไม่ชอบคุณนั่นวันนั้นนะครับผมจะหยุดทำข่าวลุงพลทันทีนะครับเนาะแล้วก็ ขอบอกนะครับอีกเรื่องหนึ่งบอกจากใจว่าหากผมไปอยู่ในเฟรมกับเจ้าปู่หรือทีมคณะของเจ้าปู่นะครับหากท่านใดไม่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดยกเลิกได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าผมกับเจ้าปู่นะครับเนาะแล้วก็คนที่จะเข้ามาหาเชฟยันนะครับผมได้ยินข่าวแว่วแววมานะครับบอกว่าเอ๊ะถ้าเจ้าปู่มาอยู่ที่บ้านผมเนี่ยอยากจะมาหาเชฟยันต้องรอให้เจ้าปู่กลับก่อนค่อยมาอันนั้นผมไม่สนใจนะครับเพราะว่า คุณไม่ถูกกันมันเป็นเรื่องของคุณนะครับคุณจะมาหาผมก็มาด้วยความจริงใจนะครับไม่ใช่ว่า จะมาเพราะเพื่อนพามานะครับถึงจะมานะครับอันนี้ ไม่ใช่แหละนะครับเพราะเพื่อนไม่มาฉันก็ไม่มา ทำไมเมื่อก่อนทำไมเพื่อนไม่มีเพื่อนทำไมมาได้นะครับทีนี้ทำไมเพื่อนไม่มาฉันก็ไม่มาอันนี้ฉันก็ไม่สนนะครับเพราะว่าคุณไม่ได้รักฉันจริงนะจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะยิ้มยิ้มยิ้มนะครับถ้ารักผมจริงนะครับ มาตอนไหนก็ได้ครับที่บ้านผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับแล้วก็อยากจะมาเรียนรู้เรื่องอาหารก็มาได้นะครับเพราะว่าร้านผมนะครับทั้งเปิดทั้งสอนทั้งขายในเวลาเดียวกันนะครับถึงผมจะออกไปทำข่าวพื้นที่ออกไปจะทำงานสอนอาหารต่างจังหวัดนะครับกรุงเทพบ้างนะครับแต่ว่าร้านเชฟยันนะครับยังเปิดทุกวันนะครับบริการทุกวันตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง 16 นาฬิกา บ่แมน 18 นาฬิกาว่าผิดนะคนเราไม่จำเป็นต้องพูดถูกเสมอแม่นบ่ครับ <laughs> ว่าผิดก็เป็นนะครับเนาะแล้วก็ นะครับเชฟยันก็ได้ไปทำคลิปไว้แล้วนะครับทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าผมจะไม่ไปฟาดฟันกับพวกคุณนะครับให้พวกคุณฟาดฟันกันไปผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวแล้วก็ อย่ามาพาดพิงถึงผมอย่าเอ่ยผมนะครับถ้าเอ่ยผมเมื่อไหร่ผมกระโดดลงเวทีไปเล่นกับคุณแน่นอนนะครับเพราะว่าผมขออยู่ของผมแบบนี้นะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ผมนับถือนะครับเขาบอกว่าปล่อยพวกเขาไปเถอะนะครับ นะครับสาธุขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ นะครับเขาบอกนะครับเขาบอกดีนะครับเขาบอกปล่อยเขาไปเถอะเราจะไปยุ่งกับเขา ปล่อยเขาไปนะครับเราจะไปฟาดไปฟันนะครับก็เห็นช่องโน้นฟาดกันช่องนี้ฟาดกันผมเห็นผมก็อิ่มแล้วนะครับผมก็ไปดูเขานะครับแล้วก็ผมไปดูนะครับ ผมไปคอมเมนต์เนี่ยไม่ใช่ว่าเห็นผมคอมเมนต์โอ้ยผมไปเชียร์นะครับไม่ใช่ครับผม ผมเชียร์คุณทั้งสองคนนั่นแหละนะครับ ที่ผมเชียร์เพราะว่าผมอยากให้คุณตีกัน <laughs> ล้อเล่งล้อเล่งยิ้มยิ้มยิ้มนะครับเพราะว่า คนเรานะครับ เมื่อมันหมดรายการข่าวแล้วนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับคุณก็จะมาฟาดฟันกันเองตามที่ผมบอกเคยบอกแล้วนะคลิปที่ผ่านมานะครับเพราะว่าถ้าจบคดีเนี่ยมันไม่มีอะไรจะทำแล้วแหละนอกจากจะมาฟาดฟันกันเองนะครับฉะนั้นนะครับฝ่ายไหนหยุดก่อนฝ่ายนั้นแพ้ครับท่านผู้ชมเพราะอะไรครับ เพราะว่า พอฝ่ายนี้หยุดใช่ไหมฝ่ายโน้นอุ้ย มันหยุดนี่ว่าเราชนะเราเฮ้เราชนะที่ไหนได้นะครับท่านผู้ชมพวกเรานะครับโลกโซเชียลใบนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะข่าวคดีน้องชมพู่นะครับทำให้พวกเราได้เห็นหลายๆอย่างท่านผู้ชมได้เห็นหลายๆอย่างบางอย่างปกปิดไว้หมดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า เรารู้นะครับแต่เราเลือกที่จะไม่พูดท่านผู้ชมเพราะอะไรครับ กระซางหัวมันเถาะให้มันเป็นยังสั้นไปโลดตลอดชีวิตมันโลด <laughs> นะครับเนาะใครจะอยู่แบบไหนอยู่อย่างไรนะครับเชฟยันไม่เอาใจตรงนี้ไปใส่ใจนะครับผมเอาใจที่ว่าผมเนี่ยจะทำยังไงนะครับจะมีชีวิตที่อยู่ที่ดีนะครับ ไม่ไปเป็นภาระสังคมนะครับอยากทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ต้องใหญ่มากมายแต่ว่าขอให้ธุรกิจของผมเดินไปได้แล้วก็ช่วยเหลือหลายๆชีวิตที่อยู่ที่บ้านผมได้นี่แหละก็คือใจจริงของผมนะครับฉะนั้นนะครับการทำ YouTube นะครับผมก็จะทำไปทุกข่าวนะครับท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะไม่เห็นว่ามันเป็นข่าวก็ไม่ดูอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเราจะไปลงฟาดฟันกับเขาคงไม่เอานะครับเพราะผมเฒ่าแล้วท่านผู้ชมนะครับผมกลัวท่านผู้ชมผมกลัววิ่งหนีเขาไม่ทัน <laughs> ยิ่งตัวน้อยๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ก็ขอบอกนะครับมาบอกนิดนึงนะครับเนาะการทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาท่าน นะครับท่านอยู่ในโลกที่แจ้งนะครับ อาจจะมีมือที่3เข้าไปป่วนท่านก็ได้ท่านอาจจะ เสียชีวิตหรือบาดเจ็บนะครับพิการขึ้นมาเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับมันไม่คุ้มนะครับมันไม่คุ้มจริงๆนะครับเนาะฉะนั้นนะครับคนเราน่ะถ้าเขาจะทำกันน่ะเขาไม่บอกนะครับเขาบอกเอ้ยมาสิเว้ยมาสิเว้ยกูอยู่นี่นะกูอยู่นี่นะไม่นะครับเขาไม่บอกเขาอยู่นิ่งๆนะครับท่านผู้ชมนู่นเนี่ยเขาไปป๊อกหัวเมื่อไหร่นั่นแหละโอ๊ยตายแล้วเฮ็ดจังไดเนาะผู้ใดล่ะก็ใครล่ะครับเพราะคุณสร้างศัตรูไว้เยอะไม่รู้ว่าใครไปทำคุณนะครับฉะนั้นนะครับผมเห็นในโลกโซเชียลเดี๋ยวก็ดีกับลุงพลสักพักนึงเอ้าเอ้ยลุงพลผมขอเคียงข้างลุงพลตลอดไปนะ อะไรของคุณเนี่ยผมงงก็เป็นนะท่านผู้ชมก็งงนะจะทำอะไรนะครับให้สงสารแฟนคลับตัวเองบ้างท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไม่ใช่ไหมครับให้สงสารแฟนคลับตัวเองบ้างว่าเขาบริโภคเข้าไปแล้วเนี่ยอีกข่าวหนึ่งพอเผลอแป๊บนึงคุณพลิกมาอีกข่าวหนึ่งนะครับมันทำให้เขาสับสนนะครับลังเลใจนะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับเนาะทำทุกอย่างนะครับที่ทำแล้วสบายใจ เรียนเชิญนะครับแต่ว่า อย่านะครับอย่าเอาเชฟยันไปยุ่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ FC ผมนะกลับมาแล้วท่านผู้ชมเอ้ยได้เพิ่มมาต้อง200คนว่าดีใจหลาย <laughs> ดีใจหลายกราบขอบพระคุณมากมายนะครับติดตามผมเยอะๆนะครับผมมีทุกเรื่องราวนะครับแล้วก็มีสิ่งดีๆมีประโยชน์นำสู่เสนอท่านแน่นอนท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรมากมายนอกจากจะบอกว่าลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ปูนปูน